หนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอเคอีกเลยหนึ่งสองสาม
อันนี้คือจะเผื่อบอกปะ
เป้กดเลยครับ มองกล้องเลยนะมองกล้องเลยนะ หนึ่งสองสาม
ก้าวฝั่งนี้ออกมาหน่อย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคทีนะหนึ่งสองสาม
โอเคไหมครับ ต้องมาทำขาแบบ มันจะเหมือนแบบแค่พีฝั่งนี้ใช่ใช่ใช่ อะไร
เอวไม่
สองคนหลัง
นี่ LS ไปด้านนู้นนะ
เอาผมสอง
เป็นการแทนเข้าด้วยตัวเองค่ะต้องเป็น dolly ด้วยตัวเองค่ะ
เดี๋ยวสองเป็น
อุ้ยระวังสาย
สายสายสาย
เดี๋ยวสองคนนี้
เนี่ยเตะสายเข้า
เดี๋ยวค่อยให้เขาเข้าสองคู่ close up ก็ได้
จริงยืนใหม่
พิมพ์ให้ dolly ไวมาก เบื้องหลัง
ยืนให้มันหลังเข้าไป
รีวิวโรงแรม
อ๋อใช่
ยืนเหมือนเมื่อกี้
สามารถขอน้ำได้ปะขอเลยนะคะน้ำได้เลยพี่โบกี้เหมือนกัน พี่เอาน้ำใช่ปะไม่ เอาขอน้ำได้เอาไม่บอกพี่โบกี้
วันนี้ยืนฝั่งนี้ก็เกี่ยว โอเค เอาพี่
บิดตัวให้มัน เปิดไหล่ฝั่งนี้หน่อย
นี่ ทำท่าเหมือนกันนะ
อันนี้คือไลฟ์รอบสุดท้ายแล้วของวันนี้
เอาทำไมอ่ะ
โอเคครับพี่ มองกล้องนะ
เพราะที่เหลือเราจะให้ดูในหนังสือ
ถูกต้อง
นี่คือรอบสุดท้ายมีอะไรจะฝากบอกถึงรอบสุดท้ายในการไลฟ์ ไม่มี
จะบอกว่า
ใส่ว่า
รอบนี้นั้น
นี่ มาก
เนสบอกเลยว่าเนส strong มาก
เนส strong มาก LS ไปด้านหนึ่งแล้วนะ ไม่บอกเล่มนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงพอออกแล้วรีบซื้อให้ทัน เขาคิดว่ามันต้องหมดแผงเร็วมากๆเลยนะคะห้ามพลาดนะคะแล้วก็ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยก็สามารถมาขอลายเซ็นเบ้นซ์มาริวไบรท์กับเนสได้
เบ้นซ์มาริวนี่
ก็เนส
ไบร์ทอยู่โน่น
ไบร์ทได้ค่ะ
มาสัมภาษณ์ไบร์ทอะไรก็ได้วะ
อ่ะ
หมุนกล้องหน้า
สัมภาษณ์ค่ะ
ฮะ
วันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วของการถ่าย โอ้โหทำไมขาวจัง เป็นรอบสุดท้ายของใช่ก็จะถามว่า ปกนี้ต้องขายของซื้อ
ก็ต้องซื้อแหละครับผม เพราะว่าชุดแต่ละชุดของเรานี่ ถือว่า ยิ่งใหญ่มาก นะ มันทั้งใหญ่ด้วยนะทั้งสวยด้วยแล้วก็ดูมีสไตล์
ค่ะ ก็ให้ดูเท่านี้เพราะว่าที่เหลือนะคะเราจะต้องเก็บไว้ดูใน magazine อายจัง
อ๋อเซลฟี่เหรอ
เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะคะ ลืมบีบหนัง
1 2 3
เราอำลา
โอเคทีหนึ่ง 2 3วันนี้เฉียงตรงฝั่งนี้นิดนึงเฉียงจมูก
กดค้างลง
เฉียงหน้าไม่เฉียงหน้า
เฉียงหน้า
ดีดีมองกล้องดีมองกล้องนะโอเคหนึ่ง 2 3ดีดีนะหนึ่ง 2 3เปิดปากนิดนึง โอเคดีนะหนึ่ง 2 3 ค้างกันนะ
Snapchat น่ากลัวเวอร์
ใช่ ไม่ถ่ายใบน้อยจัง
เมื่อกี้ตั้งเยอะ
ใช่
สัมภาษณ์ตั้งเยอะ
ต้องใจเย็นๆนะคะ มีกล้องเดียวค่ะไลฟ์กล้องเดียว แล้วก็ iPhone มีเครื่องเดียวค่ะ
ใช่ นี่เป็นคิวของเบนจิเพราะเขามีงานเขาต้องไปขายข้าวผัดแหนม
ไม่เอวมาก
เนี่ย
เฮ้ยไปเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เดี๋ยวนะโอเคนะหนึ่ง สอง สาม
หยุดก่อนครับแป๊บนึงครับ
มีความอยากเล่นแต่ต้องรีบ
พี่พิม
ไม่ชอบ แอร์ให้แฟนคลับดู
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอเคมองกล้อง
ใช่เน้นไม่รับแอดที่ยิง
จริงปะ ป้าได้รับแอดไม่เป็นใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ทำให้
สอนหน่อยนะ
ได้
แอด
อันนี้พี่เป้ดึงไฮไลท์ไว้ป่ะช็อตเนี้ยช็อตสุดท้าย ดึงไฮไลท์ไว้ป่ะพี่เป้ ดึงมาให้หน่อยครับ
บอกว่ามันแล้ว
อันนี้ต้องเห็นขาด้วยนะครับ
ไปพักผ่อน
อุ้ยไฟเปลี่ยนสีแล้วเฮ้ยไฟเปลี่ยนสีม่วง
พี่เป้กดหน่อย
ใช่สนุก
ไฟสีม่วง
อ๋อ ทำไมเปลี่ยนวะ
ไม่รู้ เขาเปลี่ยน
สลับไปอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ยูจิกับไบเนส
แต่ขอน้ำดีกว่า
กี่นาที
อันนี้7เองอันใหม่
ขอนะ
ไม่
ขอ
ใจเย็น
พี่เป้ให้พี่เป้หลบไปนิดนึงป่ะ หลบมากดข้างล่าง พี่เป้
เฮ้ยใช้คนก่อน มีอะไรที่อยาก
มันเป็น เป็นพีอ่ะ
ก็เลย1 2 3ใจเย็นค่ะไม่คน ก็เลย ตึงเสียงหน้าฝั่งนี้
พี่เดชถ่ายมาช่องนี้เร็วมา
ดูเบื้องหลังรอ
ห้องสมุดด้วย
ขอแจ้งดันหน้าออกมาหน่อยดันหน้าออกมา
เอา พี่เมย์จะถ่ายคู่ไม่ใช่เหรอ
เสียงหน้าฝั่งนี้ พี่เป้ครับกดเลยครับ
ถ่าย พี่เป้มากดตรงนี้
ก็แบบเกรงสุดฤทธิ์
โอเคพี่เป้กดเลย
แล้วตอบกัน
มองกล้องเลยนะ1 2
เอามือบัง
จริงๆเรามีอะไรอยู่นี่ก่อนก็ได้
มา พี่ย่าบอก
แจ้งยินกล้องหน่อยดิ
มีคนแอบถ่ายเราอยู่ไม่ถ่ายค่ะไม่ถ่ายค่ะ
ถ่ายด้วย
ไม่ถ่ายค่ะ ขอถ่ายเดียวค่ะ
เน้นมา
มีความลำบาก
เยอะไปอีกมีความยากไปอีกมีท่ายาก
มันเยอะตรงนี้แหละ
มันตั้ง
หนึ่งสองสาม ดี เอ็นหัวฝั่งนี้นิดนึงเอ็นหัวฝั่งนี้เป็นอีกอีกดี ทีมหน้ามองกล้องเสื้อนิดนึงหนึ่งสองสาม เอาลงเหรอ โอเค กดเลย หนึ่งสอง เข้าไปนิดเดียว
เข้าไปเข้าไปเข้ามาเลยหลัง
ให้ดูอีกรอบ
โอเคมาสวยแล้ว
ทำอะไรกัน ชักภาพ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมจะต้องตาม
ร้อน กำลังรอ
กำลังรอครับผม หาแอร์เย็นๆตรงนั้นมันร้อน
ใช่ ร้อนมากคนเยอะ
คนเยอะ ตรงนี้เราก็นั่งรอหน้าลิฟต์ ใครเปิดออกมาก็เจอเลย
ไปไป
เอาแล้ว
ไหนครับไปไหนข้างบน
เป็นชุด
แล้วนี้
เอฟถ่ายเปล่าเอาถ่ายเดียวหรือคู่
เฮ้ยมันจะแตกอ่ะ
อย่านะ
พี่เบียร์ให้คนนึงมันจะโป๊ไปใช่ไหม
ท่าไหนยังไงอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ที่ปิดตา
ไม่ได้
แน่
ก็ได้เบียร์ว่าใครอ่ะ
มันนั่งไม่ได้
กุญแจรถ
ไปนั่งได้แต่ติด
ใช่ขับมา จอดไว้ไหน
โอ้หมายถึงว่าอยากให้นั่งอันนี้เหรอ
อยากให้นั่งเหมือนแบบ
ในโรงแรมของด้านข้าง
ห้องกันอย่างเงี้ย
ก็นั่งบันไดนี้เลยไหม
บอสอยู่ข้างหลัง
พี่เบียร์
ใช่ประตูหลัง
แสงนี้คงยากมาก
เอาแสงเดียวกันได้ไหมคะ
ไม่ก็เอากัน ก็เหมือนกัน
ใครนะ
ก็ตรงนั้นเหรอ
เอาตรงนี้แหละ มันต้องมี step อ่ะลงแสง
เหมือนกัน
มา เห็นหน้าเหมือนเรา แล้วก็ให้ดู
ของพี่แอล
ในรถ
สาหัสมานี่มาลง เอาอันนั้นลงมา
พาผู้พ้องยกมา
มาเฉียงอีก
พิมพ์มาขวดน้ำเลย
เราจะหยุดไลฟ์นะคะ
นี่แหละดีแล้วท่านี้แหละ ท่านี้ดีแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามไลฟ์นะคะ
ใช่ แต่ก็อยู่
เป็นเส้นเป็นเลยเพราะว่ามันแตก ไม่มี
ติดตามแคสเล่มนี้กันด้วยนะคะ
โฆษณาจะไม่จะขายไงแล้ว
หมดแล้วอะขายเยอะไปแล้ววันนี้ทิ้งทวนสุดท้ายรอเลย
ซื้อด้วยค่ะ
ซื้อด้วยนะ
แล้วก็ซื้อบัตรไปดูคอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตวันไหน
คอนเสิร์ตวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ ที่ทันเดอร์โดมนะคะ เล่มนี้น่าจะออกก่อน ซื้อแล้วก็ไปซื้อเปิดดูพร้อมดู
ซื้อแคสแล้วก็มายื่นหน้าคอนเสิร์ตมีส่วนลด
ใครบอก
ไม่รู้
ก็เก็บตังค์กับไบนะคะ มาเอาลายเซ็นมาเอาลายเซ็นนะ
มีกี่คู่มีใครบ้างอะ
มีเบนซ์มาริว เนทไบเอ็มน้ำค่ะ แล้วก็พี่เต๋าพี่ชาค่ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ 안녕
เจอกันนะจ๊ะ
มีเท่านี้เอง
ลากอ้อย
ไม่มีไม่มี